เปิดเผยข่าวล่าสุด โครงการ คนละครึ่ง พลัส กำลังเตรียมตัวเข้าสู่ระบบอีคอมเมิร์ซในกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งเป็นการยกระดับร้านค้าและประชาชนเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ มาดูว่าโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไร และมีผลกระทบต่อประชาชนอย่างไรบ้าง โครงการ คนละครึ่ง พลัส เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลอนุทิน ซึ่งเป้าหมายในการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเข้าสู่ระบบภาษีนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้กล่าวถึงความประโยชน์ของโครงการนี้ว่ามันจะสร้างการแบ่งปันกันในการจ่ายภาษี และเป็นแรงบันดาลให้คนที่เสียภาษี หกสิบ สี่สิบ มีส่วนร่วมกับรัฐบาลรัฐบาลเชื่อว่าการเปิดโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เร็วขึ้น และเป็นการเตรียมตัวให้ประชาชนเข้าสู่ระบบอีคอมเมิร์ซอย่างรวดเร็วนายลวรรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังได้เผยว่ากระทรวงการคลังจะเสนอรายละเอียดโครงการให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมนี้ และคาดว่าจะเริ่มเปิดลงทะเบียนร้านค้าและประชาชนในสัปดาห์ถัดไปการลงทะเบียนนี้จะช่วยเพิ่มสิทธิ์ให้กับประชาชนและร้านค้าในการเข้าถึงระบบอีคอมเมิร์ซ แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดโครงการ คนละครึ่ง พลัส มีผลกระทบต่อการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนอย่างไร การเพิ่มสิทธิ์ให้กับประชาชนและร้านค้าจะส่งผลต่อการเติบโตของตลาดอย่างไร มีผู้สงสัยว่าการเพิ่มสิทธิ์ให้กับประชาชนอาจจะส่งผลให้เกิดการใช้จ่ายเกินกว่าที่คาดการณ์แต่รัฐบาลก็มีความมั่นใจว่าการเปิดโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เร็วขึ้น โครงการ คนละครึ่ง พลัส จะแบ่งสิทธิ์ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่คือผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและประชาชนทั่วไปและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มแรกจะได้รับสิทธิพิเศษรัฐช่วยจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และประชาชนจ่ายเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนและกลุ่มที่สองจะได้รับสิทธิ์จ่ายคนละครึ่งหรือรูปแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งจะช่วยเพิ่มการเข้าถึงสินค้าและบริการต่างๆอย่างกว้างขวาง นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสได้เปิดเผยว่าโครงการนี้จะเป็นหนึ่งในมาตรการที่พร้อมดำเนินการได้ทันทีซึ่งจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจและสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชนที่อยู่ในระบบภาษีและยังช่วยยกระดับพ่อค้าแม่ค้าให้เข้าสู่ระบบอีคอมเมิร์ซซึ่งจะช่วยขยายตลาดและสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจ การลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส สามารถทำได้ผ่านสองช่องทางคือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม และผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งจะต้องผูกกับกระเป๋าสตางค์อิเล็กทรอนิกส์ G-Wallet และเติมเงินเข้าไปก่อนใช้บริการ ขณะนี้การลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์คนละครึ่งที่ผ่านมายังคงมีการลงทะเบียนได้อยู่แต่ก็ต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลเพิ่มเติมถ้ามีข้อมูลใหม่ล่าสุดจะรายงานให้ทราบต่อไป โครงการคนละครึ่ง พลัส จะเป็นการเตรียมตัวให้ประชาชนเข้าสู่ระบบอีคอมเมิร์ซอย่างรวดเร็วและช่วยเพิ่มการเข้าถึงสินค้าและบริการต่างๆอย่างกว้างขวางทั้งนี้การเปิดโครงการนี้ยังมีผลกระทบต่อการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนและการเติบโตของตลาดทำให้มีความคิดเห็นและความคาดหวังต่างๆจากประชาชนคุณคิดอย่างไรกับโครงการนี้ คิดว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เร็วขึ้นแค่ไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเพิ่มสิทธิ์ให้กับประชาชนและร้านค้าชวนคุณเข้ามาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่